สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ไพ่อยากสื่อสารอะไรถึงคุณคะ วันนี้พี่ไพ่ มีอะไรจะสื่อสารถึงคุณผู้ชมคะ มีข้อความอะไรส่งตรงถึงคุณผู้ชมบ้างคะ มาดูพลังงานของคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอสามใบค่ะ พลังงานของคุณผู้ชมในขณะนี้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ คุณผู้ชมได้ไพ่สิบดาบนะคะ ทุกปัญหา ทุกเรื่องทุกทุกเรื่องทุกปัญหา การเงินนะคะ ปัญหาครอบครัวการงาน เพื่อนฝูง ชีวิต การทำงาน เจ้านาย บุตรบริวาร คนรัก ทำให้คุณผู้ชมเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ตอนนี้ สิบดาบไม่มีอะไรที่จะเจ็บมากไปกว่าสิบดาบแล้วนะคะ ว้าว คุณผู้ชมคะ ไพ่ใบแรกไม่มีอะไรที่จะเจ็บไปกว่านี้แล้วใช่ไหมคะ หยิบไพ่ใบที่สองขึ้นมาปุ๊บไพ่เดอะซันขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณผู้ชมคิด และผิดหวังนะคะ เจ็บ เจ็บจาก จากหลายเรื่องอะสิบดาบก็คือสิบเรื่องอะที่คุณผู้ชมรับไม่ไหวอะ ไพ่เดอะซันขึ้นมาแสดงว่า คุณผู้ชมจะพบทางออก จะมี แสงสว่างนำทางชีวิต จะเรียกว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็ได้นะคะคุณผู้ชม คุณจะพบทางออก แห่งชีวิต นะคะคุณผู้ชม ชีวิตจะ จะพูดว่าไงดี เหมือนได้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่นะคะ เหมือนตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่เลยนะคะไพ่เดอะซันขึ้นคู่กับไพ่สิบดาบ ภายในไม่ไม่ไม่กี่วันหนึ่งถึงสองวันเนี่ยชีวิตคุณผู้ชมจะดีขึ้น ถ้าไพ่เดอะซันขึ้นมา เห็นไหมคะ จะมีสิ่งดีๆพุ่งตรงมาคุณผู้ชมเลยนะคะ รอรับข่าวดีได้เลย ไพ่แปดคทาหมายถึงข่าวดี ถ้าเป็นงานก็จะเป็นงานที่พุ่งตรงมาคุณผู้ชมที่จะได้รับ รายได้ทำให้คุณผู้ชมมีรายได้เพิ่มขึ้น ถ้าเป็นข่าวสารข่าวดีก็จะเกี่ยวกับ ผู้คนที่เขาหวังดีนะคะ เกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับ ข้าวของเงินทองที่จะพุ่งตรงมาหาคุณผู้ชมนะคะ มีสิ่งดีๆกำลังมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ความเจ็บปวดทิ้งมันไปนะคะคุณผู้ชมไพ่เดอะซันขึ้น แม่หมอก็ ขอรับพลังงานนี้ด้วยนะคะ เรามารับพลังงาน ไพ่เดอะซันกับไพ่แปดคทาที่จะนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ แม่หมอขอน้อมพลังรับพลังงานนี้ค่ะ แล้วเรามาดูอีกนะคะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีกคะขอพลังงานไพ่สามใบค่ะคุณผู้ชม ขอพลังงานไพ่อีกสามใบนะคะแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมอีกคะ หนึ่ง สอง สามได้แล้วนะคะ ได้เริ่มต้นใหม่ ได้มีทางออกที่ดีคุณผู้ชมจะมีทางออกที่ดีเข้ามา เหมือนกับปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเลยนะคะไพ่เดอะซันหมายถึงปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเลยนะคะ คนที่กำลังมีความทุกข์ ได้พบคลิปนี้แล้วคุณผู้ชมก็จะได้จะมีทางออก นะคะมีข่าวดีๆ มีสิ่งดีๆที่จะพุ่งตรงมาคุณผู้ชมให้ทำให้ชีวิตคุณผู้ชมดีขึ้นนะคะ เรามาดูไพ่สามใบกันต่อเลยนะคะแล้วจะเป็นยังไงอีกคะคุณผู้ชม คิงดาบนะคะราชาถือดาบ คุณผู้ชม เด็ดเดี่ยวแข็งแกร่ง ไม่เกรงกลัว แม้กระทั่งกับผู้คน คุณผู้ชมมีจิตใจที่แข็งแกร่งนะคะแล้วก็เก่ง แล้วก็ไม่มีใครที่จะกล้ามาต่อกรกับคุณผู้ชมเลยถ้าคุณผู้ชมถ้าไพ่ขึ้นเป็นคิงเหรียญแบบนี้นะคะ เพราะคุณผู้ชมเป็นคนเก่ง อุปสรรคที่เกิดขึ้น ไม่ทำให้คุณผู้ชม ล้มง่ายๆหรอกค่ะ ถ้าไพ่คิงดาบขึ้นมา คุณผู้ชมจะต่อสู้อุปสรรคได้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นมาคุณผู้ชม สู้ได้เสมอๆสบายๆค่ะ ไพ่เดอะมูน สิ่งที่มากระทบจากภายนอกอาจจะเป็น คำพูดคำพูด คำนินทาว่าร้าย การให้ร้าย การพูดให้เราเศร้าหมองการพูดให้เรา มีคำพูดที่ทำให้เราเจ็บและทำให้เราเศร้านะคะทำให้เราคิดมากกังวล คุณผู้ชม ขึ้นติดขึ้นกับไพ่เดอะซันอย่างนี้คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เขาจะแพ้ภัยตัวของเขาเองนะคะคนที่ว่าร้ายคิดร้ายคุณผู้ชม เห็นไหมคะ ไพ่ความสุขขึ้นแล้ว หน้าตายิ้มแย้ม เห็นไหมคะ รูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ค่ะ มีถ้วยเก้าถ้วยนะคะ ตั้งอยู่ข้างบน ไม่ล้มนะคะ แล้วในมือถือถืออาหารนะคะ มีความสุขนะคะคุณผู้ชม มีความสุขด้วยตัวเองอยู่ด้วยอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ความสุขเข้ามาแล้วค่ะคุณผู้ชม ตัดทุกอย่างได้ ใครที่ไม่ดีคิดร้ายกับเราคุณสามารถตัดเขาได้นะคะ พลังงานอีกสามใบกันนะคะคุณผู้ชม พลังงานสุดท้ายนะคะพลังงานสามใบสุดท้ายจะบอกอะไรอีกคะ แต่ไพ่เดอะซันขึ้นในคลิปนี้แล้วคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิป ไม่ต้องมีความกังวลนะคะแม่หมอก็น้อมรับไปแล้ว ชีวิตใหม่ชีวิตที่ดีๆจะมีจะมาเข้ามาหาเราแล้วนะคะ ขอสามใบสรุปให้คุณผู้ชมนะคะ ชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไปอีกคะขอสามใบสรุปดีๆเฮงๆปังๆนะคะคุณผู้ชม ความยุติธรรมค่ะคุณผู้ชม อะไรที่เกิดขึ้นกับคุณผู้ชมที่ทำให้คุณผู้ชมเจ็บ คุณผู้ชมผิดหวังคุณผู้ชมเศร้าคุณผู้ชมไม่ได้รับความยุติธรรมอยู่ในขณะนี้ เมื่อไพ่เดอะซันขึ้น ต่อไปนี้คุณผู้ชมจะได้รับความยุติธรรม กับทุกเรื่องเลยนะคะ เห็นไหมคะ คุณผู้ชมจะได้รับความ ยุติธรรมจากทุกอย่างทุกเรื่องที่ผ่านมา เห็นไหมคะคุณผู้ชมไพ่สรุปดีมากค่ะคุณผู้ชมคะ ไพ่แห่งความโชคดี ไพ่หนึ่งถ้วยเห็นไหมคะ คุณผู้ชมจะพบ กับความโชคดีนะคะ โชคลาภเงินทอง จะมีคนมามอบ สิ่งดีๆให้คุณผู้ชม หนึ่งคือความรักนะคะสองสิ่งของมีค่า สาม เป็นอะไรก็ได้ค่ะที่เป็นความสุข ความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความสุขความรักก็ได้นะคะ ว้าวใบสุดท้ายคือ อัศวินถือเหรียญค่ะคุณผู้ชม อัศวินถือเหรียญมาแล้วนะคะ มีคนมามอบโอกาสให้คุณผู้ชม มอบเงินนะคะ มอบสิ่งของมีค่านะคะกำลัง ขี่ม้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชม เรามาขยายกันนะคะ ว่าโชคที่คุณผู้ชมจะได้รับจะเป็นอะไรนะคะ อัศวินคนนี้เขาจะส่งเขาจะมาเขาเป็นใครเขาจะมาส่งมอบอะไรให้คุณผู้ชมคะ ว้าว คุณผู้ชมคะ ดูสิ มอบความรัก ไพ่ใบสุดท้ายสรุปดีมากนะคะ จะมีอัดอิดอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยให้ชีวิตคุณผู้ชม ที่เจอปัญหาอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเรื่อง ความทุกข์ใจนะคะถ้วยคือความรู้สึก ถ้วยคือโชคลาภถ้วยคือเงินทองถ้วยคือสิ่งของมีค่า เขาจะมอบทั้งสามอย่างนี้ให้คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้คลายจากความทุกข์เห็นไหมคะ สิบดาบ ไพ่เดอะซันกับไพ่ เห็นไหมคะ คลิปนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีใคร ก็ตามนะคะเพราะหน้าไพ่บอกว่าคุณผู้ชมกำลัง มีความทุกข์ เรื่องคำพูดเรื่องความรู้สึกอะค่ะ อาจจะเป็นคนรักคู่ครองหรือเป็นบุตรบริวารหรือเป็น เจ้านายก็ได้เป็นเรื่องงานก็ได้คุณผู้ชมมีความรู้สึกวิตกกังวลแล้วก็ทุกข์นะคะ ทุกข์จนไม่อยากจะทุกข์แล้วนะคะ ความรู้สึก นอนไม่หลับต้องตื่นกลางดึกด้วยเห็นไหมคะนอนไม่หลับเลยนะคะไพ่เดอะมูน แต่คุณผู้ชมเห็นไหมคะไพ่สามไพ่สามใบนี้มาแล้วนะคะ สิ่งดีๆจะพุ่งตรงเข้ามาคุณผู้ชมทั้งความรักการเงินการงานโชคลาภ มาพร้อมกันเลยนะคะ ใครที่เข้ามาพบคลิปนี้มอบพลังงาน บวกๆดีๆให้นะคะ สิ่งที่เจอเหมือนสิบดาบนี้นะคะ ไพ่เดอะซันขึ้นคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็จะพบ หนทางนะคะ